เอาในมาในมา
จกดักอีกบ่เขาบ่ได้บ่ติดติดบ่เนี่ยเอา
โคตรใจ
ตั้งแต่หลังลำปีมานี่สมงัว
ลูกมันเลื่อยหูอยู่
ยากคัก
จริงครับ
อืม
ตีไว้แล้วไปแล้วเนี่ย
สมงัว ล้ำเกือบทุโตดิ สมงัวน่ะ
ตัวไหนก็ว่าไปหูไป
นี่โอ้น้ำเสือนอกของแท้เลย สุดยอดสุดยอด พอพันธุ์ เมื่อมอดบ่ตัวนี้ คันจำบ่ผิดนี่ น้ำเสือขององค์การพัฒนาจังหวัดครับของ จังหวัดสื่อ โครงการ ให้เกษตรกรผสมให้เกษตรกร น้ำเชื้อนอกจากฝรั่งเศส ถ้าจำบ่ผิดนี่น่าจะเป็นเมื่อมอดแหละตัวนี้ งามใหญ่กระดูกใหญ่โอ้ สุดยอดตัวนี้แม่เพิ่นตัวใดล่ะแม่
นี่ล่ะ
นั่นแม่เพิ่นตัวนั้นบ่
แม่น
โอ้ เออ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  แม่เพิ่นจะสม สมหลายเทื่อแล้วบ่ติดแม่เพิ่นก็ ว่าหลังตั้งแต่หลังลำปีมานี่ก็เฮ็ดให้ผสมงัวยากแหน่จักหน่อย บางตัวก็ เป็นมันชั่วคราวอาจารย์หลายๆท่านเพิ่นว่า มันจะเป็นมันชั่วคราวมีผลต่อ ระบบสืบพันธุ์ เฮ็ดให้ผสมติดยาก อัตราการผสมติดต่ำ ครับหลัง หลังจาก ที่เป็นลำปีมานี่ ครับสังเกตง่ายๆคือผสมงัว ผสมงัวนี่ จะสมยากแน่ หน่อยโตที่สมติดเทื่อเดียว ครับแล้วก็อาการเป็นสัดจะ เป็นสัดนี่ยาวกว่าปกติ ตั้งแต่ละลำปีมานี่เป็นสัดแต่รอบก็บ่ตรงพร้อมครับคือ ปกตินี่ขึ้นรอบยี่สิบมื้อยี่สิบเอ็ดมื้อเนาะขึ้นแต่บางโตก็เงียบไปสองเดือนอยู่ก็มีสามเดือนก็มีบางโตห้าเดือนก็มีแล้วก็ผสมบัดนี้ ผสม ติดยากอีกหมายความว่าปกติสมเทื่อเดียวสองเทื่อบ่เกินสองเทื่อเนาะแม่แต่นี่แต่นี่สี่เทื่อแล้วนี่ <laughs> คือ
จนยอมเลย
คือ อัตราการผสมติดต่ำหลังจากที่ เป็นโรคลัมปีสกินมานี่งัวนี่ ครับแต่ว่าหากติดอยู่เปอร์เซ็นต์ติดก็ต่ำ เปอร์เซ็นต์ติดต่ำแต่ว่าติดอยู่ ติดยาก
ต้องเอาดูเอา
รอบเฮาก็พยายามเกษตรกรก็อย่าไปท้อ ครับเฮาก็ใส่ความพยายามเอา นะครับ เพิ่นขึ้นคักบ่พอวันนี่
เป็นคักเลย
น้ำเมือก
แต่เมื่อก่อนเนี่ย
แต่ว่าตัวนี้รอบมันตรงอยู่ได้เนาะแม่
ตรงวันที่สิบสาม
เออ นี่แหละ
วันที่สิบสามมื้อนี้วันที่
ตรง แต่ ผิดสังเกตคือแม่ปกติเพิ่นขึ้นงัวน่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่นี่มันขึ้นฮอดมื้อที่สี่แล้วนี่น่ะ
แม่น
นี่ครับนี่นี่แหละคือสังเกตง่ายๆหลังอาการ lumpy skin นี่โรค lumpy skin มานี่อาการเป็นสัดจะเฮ็ดให้เป็นสัดยาวกว่าปกติครับ แต่ว่าตัวนี้นั่นรอบรอบเพิ่นตรงตรงอยู่ยี่สิบเอ็ดมื้อขึ้นครับยี่สิบเอ็ดมื้อขึ้นก็สมสมมาแล้ว สองสาม เทื่อแล้วอ่ะแต่ว่าแต่เราต้องเปลี่ยนเวลาคือรอบแรกที่ที่ผมผสมนะครับคือสมรอบแรกสมสิบสอง ยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่แม่นสมรอบแรกเนาะหรือสิบสองชั่วโมงตอนแรกแต่แรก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 ก็สมสิบสองชั่วโมงครับปกติงัวก็สมสิบสองถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละรอบที่สองมาสมยี่สิบสี่ชั่วโมงเออ
เลื่อนไปเรียน
พอรอบที่สามรอบว่างหัน
สองมื้อที่สามเลย
มื้อที่สามเออจักชั่วโมงก็ไล่เอามื้อที่สามแต่นี่มื้อที่สี่ล่ะครับนี่ครับเพราะว่าหยังตามหลักแล้วตามหลักแล้วหลังอาการเป็นสัดนี่เขาก็ทำการผสมได้แต่ถ้าตัวใดสัตว์บางตัวที่ขึ้นบางตัวมันจะขึ้นยาวอยู่พอผสมแล้วนี่ไข่บ่ทันได้ตกน้ำเชื้อที่ผสมเข้าไปเพิ่นน้ำเชื้อก็ตายก่อนมีเวลาของเพิ่นอยู่น้ำเชื้อครับมันก็ไข่บ่ทันได้ตกน้ำเชื้อตายก่อนก็บ่ติดแต่นี่เฮาก็มาสมมื้อที่สี่บัดนี้เออเพิ่นขึ้นมื้อที่สี่นี่เฮาก็ต้องสมถ้ามื้อนี้สมแล้วยังมีอาการเป็นสัดอยู่มื้ออื่นก็แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ติดก็ต่ำอีกเพราะว่ายังบ่ทันได้เรื่องหลังอาการเป็นสัดเพราะว่าหลังอาการเป็นสัดนี่แปดถึงสองชั่วโมงนี่ไข่จะเริ่มตกครับแต่ว่าน้ำเชื้อที่เฮาผสมเข้าไปนี่มันจะอยู่ในตัวสัตว์ได้คือยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าไข่ตกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเปอร์เซ็นต์ก็มีเปอร์เซ็นต์การติดก็มีครับแต่ถ้าเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงไปไข่บ่ทันได้ตกน้ำเชื้อก็ตายก่อนล่ะบัดนี้มันก็บ่มันมันก็บ่เกิดการปฏิสนธิระหว่างไข่กับตัวสเปิร์มนะครับก็เฮ็ดให้การผสมติดบ่มีการฝังโตบ่มีการปฏิสนธิระหว่างไข่กับสเปิร์มได้นะครับฉะนั้นเราก็ต้องอ่าเข้าใจธรรมชาติของสัตว์แต่นี่หลัง lumpy skin มานี่สาเหตุแท้ๆแหละหลักๆเลยแหละว่าสังเกตง่ายๆนี่รอบบ่ตรงสองรอบเปิดอาการขึ้นเป็นสัดยาวครับ
เป็นการอย่างอีหลี
แม่นครับแต่ตัวนี้รอบตรงแต่สัตว์บางตัวรอบสิบ่ตรงแต่นี้แต่ผิดสังเกตคือการเป็นสัดยาวกว่าปกติครับอ่ะโอเคครับครับเดี๋ยวจะทำการผสมให้อีกครับถ้าบ่ติดเราก็ต้องมาไล่เวลามามา อ่าแก้ปัญหาซอยกันอีกครับ อ่าอย่าท้อเด้อพี่น้องเด้อเกษตรกรเฮา
จ้า
อย่าท้ออย่าไปท้ออย่าไปท้อตัวนี้งัวโครงการธนาคารได้ตัวนี้งัวหลวง งัวพระราชดำริของในหลวงพระราชทานให้ ค้ำคูณคือหยังนี่เออได้สามสี่ลูกแหละ ครับพุ่นลูกเพิ่นน่ะ
ก็ใหญ่จะ
ผมสมให้แม่นเบิดแล้วนี่น่ะโอ้พุ่นน่ะค้ำคูณเป็นมูลเป็นมั่งครับ
แม่น
ให้ลูกให้หลานสืบทอดต่อไป ของหลวงของค้ำของคูณเด้อ
จ้า ติดเด้อ
เออเออ
เอ้ยบัดนี้นะ
ติดติดต้องได้เออที่ยากส่ำใดมันก็ต้องได้
แห้งแท้
เกิน
อืม
ความสามารถเฮาบ่ได้ดอก <laughs> ยังก็ได้ ศึกษาไป <laughs> ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเราต้องเข้าใจธรรมชาติ โอเค เดี๋ยวทำการผสมให้แม่
จ้า
ครับ โอเค โอเค ครับครับครับ